สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast อนุทินลั่นไม่เป็นทายาทการเมืองของใคร หลังถูกถามรับไม้ต่อบิ๊กตู่คนละสองปี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่ แปด ธันวาคมที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีกระแสข่าวจะไปร่วมงานพรรครวมไทยสร้างชาติ และประกาศจะเป็นนายกอีกสองปี พรรคภูมิใจไทยจะร่วมงานด้วยหรือไม่ ว่าขอยืนยันคำตอบเดิมทุกอย่างจะอยู่หลังเลือกตั้ง ต้องรู้ผลการเลือกตั้งก่อน จะไปทำอะไรกับใคร เราจะพูดอะไรต้องรู้ว่ามีความพร้อมแค่ไหน พอไม่มีความพร้อมแล้วไปพูดอะไรใหญ่โตก็จะเห็นเห็นอยู่ เมื่อถามว่าได้เห็นเจตจำนงของพลเอกประยุทธ์หรือไม่ว่าต้องการไปต่อสองปี นายอนุทินกล่าวว่าท่านเป็นผู้ทุ่มเททำงานให้กับบ้านเมืองตามกรอบและระบบรัฐสภาและที่ผ่านมาก็บริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพจนรัฐบาลจะอยู่ครบวาระ เมื่อถามว่ามีการมองทายาททางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ที่จะอยู่ได้อีกสองปีและส่งต่อมายังนายอนุทินมีความเป็นไปได้หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าดูในประวัติศาสตร์การเมืองไทยรู้สึกว่าทายาททางการเมืองจะตายก่อน ผมไม่ประสงค์ถ้าผมจะเป็นอะไรต้องทำด้วยตัวเองให้มีความพร้อมทำความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน ไม่ให้ใครมาตั้งนายอนุทินกล่าว เมื่อถามว่าหากพรรครวมไทยสร้างชาติได้คะแนนน้อยกว่าพรรคภูมิใจไทยจะยอมให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าทั้งหมดต้องดูผลของการเลือกตั้งแต่ละพรรคได้รับความไว้วางใจจากประชาชนอย่างไรซึ่งตอนนี้พูดไปก่อนไม่ได้เวลาจะพูดอะไรต้องดูสถานการณ์ดูความพร้อมว่าเราอยู่จุดไหนก่อน จริงๆคำถามเหล่านี้ต้องดูหลังการเลือกตั้งเมื่อถามว่าจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยคือให้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งหรือพรรคที่รวบรวมเสียงได้อันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล นายอนุทินกล่าวว่าในระบอบประชาธิปไตยมีกติกามีมารยาทอยู่ตนถึงไม่ค่อยกังวลตรงนั้นรอให้ถึงวันนั้นก่อนและในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เขียนว่าให้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งได้จัดตั้งรัฐบาลหรือต้องเป็นนายกถ้ารัฐธรรมนูญเขียนอย่างนั้นก็ชัดเจน รัฐธรรมนูญก็คือระบอบประชาธิปไตยฝ่ายไหนที่รวบรวมเสียงข้างมากได้ก็คือผู้ชนะ เมื่อถามว่าสูตรบิ๊กตู่กับหนูคนละสองปีให้ดูหลังการเลือกตั้งใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าทุกอย่างทั้งอุ๊งอิ๊งบิ๊กตู่หนูบิ๊กป้อมมิ่งขวัญท็อปก็ต้องดูหลังเลือกตั้งทั้งหมด เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์มีเวลาทำงานอีกสองปีขณะที่แคนดิเดตนายกคนอื่นมีเวลาอีกสี่ปี ถือว่าเป็นจุดอ่อนของนายกหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าขอไม่วิจารณ์คนอื่น ขณะนี้เข้าใกล้การเลือกตั้งทั่วไปมาทุกทีแล้ว คิดว่าสิ่งที่ต้องกังวลคือทำนโยบายของพรรคภูมิใจไทยให้โดนใจประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ